แล้วเราก็เอามาน็อก น้ำเย็นอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ ชีวิตในต่างแดนนะ ช่วงหน้าร้อน อาหารไทยในต่างแดนต้องมาแล้วนะคะ วันนี้เราบุกมาถึงที่บ้านของเพื่อนสาว วันนี้เรามาดูวิธีการทำลูกชิ้นกินเองแบบง่ายๆ ลูกชิ้นในต่างแดนเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียกว่าขอถ่ายวิธีการทำลูกชิ้น เขาเป็นคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์ในการทำอาหารมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนของเราคนนี้ก็คือเพื่อนที่เชิญเรามาตอนวีซ่าเยี่ยมเยียนนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนกันด้วย ตอนนี้เราก็มีสถานะเป็นญาติกันด้วยนะคะ คนนี้นี่รักที่สุดเลยนะ เมื่อมาอยู่ในต่างแดนเราก็อุ่นใจที่มีเขาอยู่นะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายทำวิธีการ เอ่อ ทำลูกชิ้นเอง ทำลูกชิ้นกินเองแบบง่ายๆเนาะ เพื่อนของเราเขาทำกินเองแล้วก็ทำแจก แล้วก็ทำขายด้วย วันนี้เราก็ให้มาดูวิธีการทำลูกชิ้น อันนี้เราจะทำแค่หนึ่งกิโลนะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะทำให้เฉพาะคนที่รู้จักเนาะ มาสั่งแล้วเขาก็ทำให้ อันนี้มีออเดอร์ สี่ถุงนะคะ สี่ถุงใหญ่ก็คือ สี่กิโลนั่นเองเนาะ เขาเนี่ยขายถุงหนึ่ง หนึ่งกิโลอยู่ที่ สิบสี่ ออยนะคะ สิบสี่ ออยนี่คือลูกชิ้นหมูนะคะ ถ้าเป็นลูกชิ้นเนื้อจะอยู่ที่ถุงละ สิบห้า ออย เขาก็จะมีเรียกว่าน้ำจิ้มรสแซ่บแถมไปให้ด้วยนะคะ โอ้โห เราถึงอยู่ที่นี่ได้ เพราะว่าเรามีเพื่อนคนนี้เขาทำได้ทุกอย่างเลยนะ อันนี้เรียกว่า เอ่อ จะใช้ชีวิตในต่างแดนอย่างไรให้มีความสุขเนาะ หนึ่งอย่างละเรา ไม่ใช่ว่ามีสามีอย่างเดียวก็ไม่มีความสุข เราต้องมีเพื่อนคู่ใจเนาะ คือเพื่อนเราไม่ต้องมีเยอะเนาะ มีน้อยๆ แต่ว่าจริงใจต่อกันเนาะ เนี่ย พอเขาทำเสร็จเรียบร้อยสับเสร็จเราก็จะต้องเอาหมูที่เราปั่นเอาไว้นะ เขาจะปั่นหลายรอบมากๆ เพื่อให้หมู หรือว่าอะไรนะ ให้มันละเอียดแล้วก็จะได้ปั้นเป็นลูกสวยๆนะ สามารถสั่งได้ว่าจะเป็นลูกเล็กหรือลูกใหญ่เนาะ อันนี้ลูกค้าสั่งลูกปานกลางนะ ลูกเล็ก เพราะปกติเขาจะทำลูกใหญ่ มากๆเลย วันนี้โชคดีค่ะ ได้พาเพื่อนๆมาดูวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะ ว่าเขามีชีวิตและมีกิจกรรมทำอะไรบ้างนอกจาก
นี่เล็กแล้วเหรอ
ทำงาน เอ่อ
ป้ามันใหญ่นะ
บริษัทหรืองานส่วนตัวหรืองานอะไรก็แล้วแต่
ไม่ใหญ่
แต่ว่าเรามีความถนัดสิ่งไหนเราก็มาทำ
อืมนี่กำลังสวยเลยนะเนี่ย
ขายสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองเนาะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยถนัด ในการถักโครเชต์เป็นงานฝีมือเนาะ มันก็จะ ชอบกันคนละแบบเนาะ สำหรับเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ ใคร
ไฟปานกลางใช่ไหม
ถนัดทำอาหารก็เรียน ทำอาหารมาก็ให้สามีคุณกินด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีพรสวรรค์ทำอาหารไทยขายด้วยก็
โซ่มันจะต้องไม่เดือดใช่ไหม
จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่
โอ้
อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เราก็ต้องทำงานเนาะ ถึง ถึงจะได้มีเงินใช่ไหมคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ สาวๆที่กำลังจะเรียกว่าเออชอบสไตล์หนุ่ม ชาวต่างชาติเนาะ เราก็มีมาแชร์ข้อควรคิดข้อควรระวังด้วยในช่องของเราเนาะ แล้วสำหรับใครที่ชอบอาหารไทยชอบการท่องเที่ยวเราก็จะ
แม่มันก็อยากมาทำเรื่องนี้
พาคุณไปท่องเที่ยวใน
น้ำร้อนลวก
ประเทศเยอรมันแล้วก็ในยุโรปที่เราจะสามารถ พาไปได้นะ อันนี้ก็เป็นการ เรียกว่าส่งความ ส่งความสุขแล้วก็ส่งบรรยากาศเนาะ เพื่อเราจะได้เป็นทางเลือกในการที่จะเลือกมาใช้ชีวิต แล้วก็จะนำอะไรติดตัวมาด้วยนะคะ นอกจากความรู้ความสามารถพิเศษแล้วก็ความอดทน นะคะ ความรักต้องอดทนนาน โอ้ย มันจะมี สิ่งที่อดทนมากกว่าความรักอีกก็คืออากาศสภาพแวดล้อมเนาะ แต่ว่าถ้ามาช่วง นี้ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนก็จะเหมือนประเทศไทยนะ อันนี้ก็เป็น เป็นเดือนที่คุณจะสามารถมาได้เลยเนาะ ตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ ถ้าแฟนเชิญมาช่วงนี้นะ คุณรีบมาเลยจะมีดอกไม้บานสวยงามมาก เราก็ส่ง ความสุขความสวยแล้วก็สาระดีๆ งานในต่างแดน หาหนุ่มชาวต่างชาติอย่างไรให้ปลอดภัยเนาะ ในช่องของเราก็มี การ มีเรื่องราวเนาะ เรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ในการใช้ชีวิตในต่างแดนที่เราควรจะรู้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ กันและกันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำลูกชิ้น ง่ายๆในต่างแดนด้วยกันจ้า พอเราปั้นเป็นลูกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปน็อกด้วยน้ำเย็น น้ำเย็นจัดก็คือน้ำที่เป็นน้ำแข็งเลยนะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นอย่างนี้นะคะ นี่เราต้องเอาไว้กี่นาที เรามันต้องสองรอบ
ไม่ผมจะแช่อย่างนี้แหละแต่ถ้าแต่ว่าถ้าน็อกยังร้อนอยู่ก็น็อกแช่แข็งไว้อะมันจะฟองมันจะสวย
นี่เราก็ต้องเทออกนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Cheers.